การเงินวันละนิด 4 เรื่องน่าประหลาดใจก่อนอำลาตำแหน่งของ Warren Buffett การสิ้นสุดยุคสมัยของ Warren Buffett กำลังใกล้เข้ามา เมื่อนักลงทุนระดับตำนานผู้นี้เตรียมก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ Berkshire Hathaway และจะยังคงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการต่อไป แต่ก่อนจะถึงวันนั้น รายงานผลประกอบการฉบับล่าสุดกลับเต็มไปด้วยประเด็นที่น่าประหลาดใจ และขัดแย้งกับความรู้สึกที่เผยให้เห็นภาพทิศทางอนาคตของบริษัทณจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ 1. กำไรโตสวนทางแต่เงินสดท่วมคลัง สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดคือความย้อนแย้งระหว่างกำไรกับการตัดสินใจลงทุน ในขณะที่กำไรจากการดำเนินงานของ Berkshire พุ่งสูงขึ้นถึง 34% เป็น 13.49 พันล้านดอลลาร์ บริษัทกลับเลือกที่จะถือเงินสดเพิ่มขึ้นจนแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 381.7 พันล้านดอลลาร์ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนของความระมัดระวังอย่างถึงขีดสุดต่อสภาวะตลาด สะท้อนจากการที่บริษัทได้ขายหุ้นสุทธิติดต่อกันเป็นไตรมาสที่ 12 และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือ Berkshire ไม่ได้ซื้อหุ้นของตัวเองคืนเลยตลอด 5 ไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ที่ทรงพลังว่า Warren Buffett ไม่เพียงมองว่าบริษัทอื่นไม่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อ แต่ยังมองว่าแม้กระทั่งหุ้นของตัวเองก็ยังไม่มีราคาถูกพอที่จะลงทุน 2. ผลงานดีแต่ตลาดไม่เชื่อมั่น แม้ผลประกอบการจะออกมาแข็งแกร่งเพียงใด แต่ดูเหมือนว่าตลาดจะสะท้อนความกังวลต่ออนาคตที่ไม่มี Warren Buffett คุมทัพในฐานะ CEO ได้ชัดเจนกว่า นับตั้งแต่เขาประกาศจะลงราคาหุ้นของ Berkshire Hathaway กลับร่วงลงไปแล้ว 12%และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือราคาหุ้นทำผลงานได้ต่ำกว่าดัชนี S&P 500 ถึง 32 percentage point ในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งความกังวลของนักลงทุนนี้ก็สอดคล้องไปกับความระมัดระวังอย่างยิ่งยวดของตัวบัฟเฟตเอง ที่แสดงออกผ่านการกอดเงินสดไว้มหาศาล